สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องช่างตุ้ยอีสาน channel นะครับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ พอดีไปร้านตลาดมาได้ ปลานิล แล้วก็เห็นขนมจีน วันนี้ว่าจะทำเมนูขนมจีนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอน้ำเดือด เราจะเอา พวกเครื่องปรุงพวกนี้นะครับ ไปต้มก่อนนะครับโอเคครับน้ำเดือดนะครับ ใส่ไปต้มต้มไปเลยครับ ส่วนทางนี้ตีนไก่ได้ต้มไปรอแล้วนะครับ อันนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เครื่องปรุงก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระชายหอมแดง นะครับกระเทียม และที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะครับเพราะเราจะทำ ขนมจีนน้ำยา ป่า ขนมจีนน้ำยาป่า ปลานิลตีนไก่นะครับ ตอนนี้ตีนไก่ของเราก็ต้มมาแล้วสักพักแล้วนะครับ รอต้มเครื่อง ให้มันเปื่อยแล้วแล้วเราก็จะเอาปลามาใส่นะครับ แล้วก็เราจะเอา เครื่องแกงของเรา ไปป่น กับปลานิลนะครับ ก็จะเราก็จะได้น้ำยาป่าปลานิลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลามาต้มนะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับเราจะเอาปลาลงต้มเลยนะครับ ครับปลานิลของเรา ได้ปลานิลมาสองตัวนะครับวันนี้ จะทำน้ำยาป่าปลานิลกันวันนี้ โอเคครับเดี๋ยว รอปลาสุกก่อนนะครับ ครับตอนนี้เนื้อปลาของเราก็ได้สุกแล้วครับเดี๋ยวเราจะตักปลาออกเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราตักปลาออกจากหม้อแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ รอให้มันเย็น แล้วเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อนะครับ ต่อไปเราก็จะสงเอา พริกที่เราต้มออกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแก๊สนะครับ ส่วน เท้าไก่แล้วก็ ต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ กลัวมันจะเปื่อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะส่งเอาพริก ที่เราต้มนะครับเอาไปตำนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เราก็ได้นำ พวกเครื่องแกงของเราที่เราเอาลงนำไปต้มเอาออกมาแล้วนะครับ ลงมาจากหม้อครับส่วนน้ำ น้ำซุปแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะจะ นำพริกไปตำเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ครกเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตำพริกต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ตำมาได้สักพักแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนวิธีเดี๋ยวผมจะปั่นเอาดีกว่านะครับ ไปเราไปปั่นดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราปั่นกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ปั่นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วต่อไปเราก็ จะใส่เนื้อปลาที่เราแกะลงไปเลยนะครับ โอเคครับชมต่อนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เนื้อปลากับพริกที่เราปั่นรวมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึงครับ เนี่ยใส่น้ำมันลงไปครับ เราก็จะนำเนื้อปลาที่เราปั่นครับลงไป ผัดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะผัดให้หอมเลยนะครับ ครับตัวนี้แล้วก็ เราใส่ผงชูรสน้ำปลาไป รสดีไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำซุปมาเทใส่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามชมต่อครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เพิ่ม น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ ครับตอนนี้ ได้ที่ครับแล้วเราเอาตีนไก่ไปเปื่อยของเราเทลงไปเลยทีนี้ ครับ ตีนไก่ นะครับ ตีนไก่เดี๋ยว แล้วเราจะเอาลูกชิ้นปลามาใส่ต่อเลยทีนี้ ครับเดี๋ยวใส่ลูกชิ้นปลากันเลยครับ โอเคครับหลังจากเราใส่ลูกชิ้นปลาไปก็ สุกแล้วครับกินได้แล้วครับ ลูกชิ้นก็ใส่แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับเพราะว่าเขานึ่งมาแล้วเนาะ โอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปรอชิมกันเลยครับ โอเคครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟ พร้อมกินแล้วครับ ง่ายๆครับผมจะปลา ปลานิลตีนไก่ใส่ลูกชิ้นปลา ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่างตุ้ยอีสาน channel อีกสักช่องเลยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้จะขอเชิญแซบก่อนครับสวัสดีครับ